คดีที่ค้างอยู่ที่กกต.คำร้องขอให้ยุบ6พรรคการเมืองโทษฐานให้คุณทักษิณ ครอบงำพรรควันที่นายกเศรษฐาพ้นเก้าอี้แล้วก็มีการไปที่บ้านจันทร์สองล่านะครับเขาบอกว่ามีบุคคลนิรนามไปร้อง
ค่ะ
คราวนี้เมื่อวานเนี่ยก็จับตารอกันอยู่ว่ากกต.จะมีคำสั่งอะไรออกมาหรือไม่ปรากฏว่ากกต.บอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานแต่ว่าทางคุณอนุทินเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าส่งเรื่องชี้แจงให้กกต.เรียบร้อยแล้วยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้ถูกคุณทักษิณครอบงำช่วงนี้ไปชมคลิปคุณอนุทินครับ
ไม่เคยถูกเรียกไปชี้แจงเนาะ มี ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรมี ครับก็ชี้แจงในส่วน ที่เกี่ยวข้องกับผมไม่กังวลเพราะไม่ได้ทำอะไรผิด มันตอบไม่ได้เพราะว่ามันเป็น อำนาจหน้าที่ของหน่วยงานอื่น ไม่มีนะผมว่า มันก็ พิสูจน์ได้เห็นชัดเจนนะโดยเฉพาะยิ่งพรรคภูมิใจไทยเป็นอย่างนั้นจริงวันนี้ก็คงต้องอยู่ในรัฐบาลอยู่วันนี้เราก็ไม่มีใครครอบงำใช่ไหม ก็พรรคที่ถูกครอบงำก็ต้องไป แก้ต่างเอาพรรคภูมิใจไทยไม่เคยมีใครมาครอบงำได้อยู่แล้วครับมันเป็นพรรคของ ประชาชนของสมาชิกแล้วก็มีกรรมการบริหาร นะครับตั้ง เป็น10 คนเพราะฉะนั้น คน10 กว่าคนยังไม่สามารถที่จะให้ใครมาครอบงำได้อยู่แล้ว อันนี้มั่นใจ
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะให้สัมภาษณ์กรณีที่คณะอนุกรรมการไต่สวนของกกต.เตรียมยื่นคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลรวม7พรรคจากกรณีการเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์สองล่า ซึ่งถูกมองว่าอาจจะเข้าข่ายการครอบงำพรรคการเมืองโดยคุณอนุทินก็ยืนยันนะคะบอกว่าเคยส่งหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวเองไปแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเข้าไปให้ข้อมูลกับกกต.เป็นการส่วนตัวค่ะแล้วก็ย้ำว่าไม่ได้กังวลเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรผิด ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณอนุทินนะคะถึงความเป็นไปได้ที่กกต.อาจมีคำสั่งยุบหลายพรรคหรือว่าเฉพาะบางพรรคคุณอนุทินก็ตอบชัดเจนค่ะว่าตอบไม่ได้เป็นอำนาจของหน่วยงานอื่นค่ะ
ถ้าเกิดวันนั้นยังจำได้เนี่ยคุณอนุทินคุณทักษิณเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไอ้ที่เชิญหัวหน้าพรรค ไปที่บ้านจันทร์สองล่าเนี่ยคุณทักษิณบอกว่า เชิญมาแค่กินมาม่าแต่ว่าคุณอนุทินก็บอกว่าไอ้วันนั้นเนี่ยกลับก่อนไม่ได้กินมาม่าอันนี้ทางฝั่งคุณอนุทินนะเขาก็ชี้แจงไปว่ายืนยันว่าภูมิใจไทยเนี่ยไม่อยู่ภายใต้การครอบงำของบุคคลใดๆอย่างเด็ดขาดคราวนี้ไปดูทางฝั่งกกต.บ้างเมื่อวานหลายคนเขาก็รอว่าท้ายสุดเนี่ยกกต.เนี่ยจะมีคำสั่งอะไรออกมาหรือเปล่าสรุปว่ามีคำชี้แจงออกมาจริงๆ
ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการ